สวัสดีค่ะเด
เด็กๆ สวัสดีค่ะครูต้อย
สวัสดีค่ะคุณครูบุ๋ม
ครูต้อยค่ะวันนี้เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะคะ
วันนี้นะคะเราจะพาเด็กๆไปเรียนในหน่วยขยะค่ะ แต่เป็นเรื่อง
เป็นเรื่องของประเภทของขยะค่ะเด็กๆ เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของขยะว่าขยะมีกี่ประเภท แล้วมีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นที่เด็กๆ จะไปเรียนรู้นั้นครูบุ๋มและครูต้อยอยากจะให้เด็กๆ ออกกำลังกายกันก่อนค่ะ ไปสนุกกับคุณครูต้อยได้เลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ ตอนนี้ได้เวลามาสนุกกับคุณครูต้อยแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาเล่นเกมกันก่อนนะคะ ถ้าคุณครูต้อยพูดบอกว่า จับหูให้เด็กจับหูนะคะ ถ้าคุณครูต้อยบอกว่าจับหัวให้จับหัวค่ะ จับไหล่ จับเอวแบบนี้นะคะเด็กๆพร้อมแล้ว เริ่มเลยนะคะ จับหัวค่ะ จับไหล่ จับหู จับเอว จับหัว จับไหล่ จับเอว จับหู เป็นไงบ้างคะ เด็กๆพอจะทำกันได้ไหมคะ ได้เวลาสนุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเต้นเพลงขยะกันกับคุณครูต้อยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วลุกขึ้นค่ะ
มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อยๆ เพื่อให้โลกของเราร่องลอยอย่างสวยงาม เก็บขยะบนทางทุกชิ้น ดูแลพื้นดินสะอาดเข้าไว้ อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ สู้ๆก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็เลยเลย ว้าว อย่ามัวรอใครนะ จ๊ะเราบรรดาฮีโร่น้อยๆโลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็นทำประจำจนเป็นนิสัยแยกขยะให้ได้กดไลค์เลยกดว้าวเลยลองชวนคนทางซ้ายลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไลค์เลย ว้าว
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกับครูต้อยมาแล้ว เด็กๆค่ะวันนี้ครูบุ๋มจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของขยะค่ะ ขยะมีทั้งหมดกี่ประเภทนะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูนะคะ ในคลิปการสอนของครูบุ๋มแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูคลิปการสอนสนุกๆนั้นครูบุ๋มมีคลิปสถานการณ์จำลองของพี่เวียงพิงแล้วก็พี่ ไอรินค่ะ จะมาให้เด็กๆได้ดูและก็สังเกตไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วไปชมเลยค่ะ
เวียงพิงเราไปเล่นสนามเด็กเล่นกันเถอะ
ได้ โอ้โห ขยะเพียบเลยมาเรามาช่วยกันเก็บไหม โอเค นี่ถึงมือพอดีเลย ถ้าเก็บเสร็จแล้วเอาไปทิ้งถังขยะตรงนู้นดีกว่า
ขยะทางโน้น เวียงพิงขยะมีหลายอันเลย เราจะทิ้งตรงไหนกันดีล่ะ
ใช่มันมีตั้งหลายสี เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันไหม
โอเค
เราไปหาคำตอบกันเถอะ
ได้
มาแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ จากคลิปเมื่อกี้ พี่เวียงพิงแล้วก็พี่เอลินพบเจอปัญหาอะไรคะ เจอขยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ เด็กๆที่สนามเด็กเล่นไม่ดีเลยใช่ไหมคะ เด็กๆคะก่อนอื่นที่เราจะแยกขยะได้นั้นเราต้องรู้จักประเภทของขยะก่อนค่ะ รวมทั้งพี่เวียงพิงและพี่เอลินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนไปพร้อมๆกันค่ะครูบุ๋มจะพาเด็กๆไปรู้จักประเภทของขยะต่างๆ เด็กๆขาขยะมีทั้งหมดกี่ประเภทรู้ไหม ยังไม่บอกค่ะครูบุ๋มจะให้เด็กๆได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับครูบุ๋มนะคะ วันนี้เรามีอะไรนะอุ๊ยเสียงอะไรนะเด็กๆโหเสียงของขยะนั่นเองวันนี้ครูบุ๋มมีขยะค่ะพี่ถังขยะสีที่หนึ่งที่จะมารู้จักกับเด็กๆนั่นก็คือ พี่ถังขยะสีติ๊กต๊อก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  สวัสดีครับผมพี่ขยะสีเขียวนั่นเองเด็กๆดูหน้าพี่ขยะสีเขียว เหม็นจังเลยเด็กๆคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพี่ถังขยะสีเขียวเนี่ยกินขยะประเภทอะไร มาดูกันนะคะ ขอดูชื่อของพี่หน่อยซิว่าพี่เป็นขยะสีอะไรสีเขียวนี่ชื่อว่าอะไร โอ้โหเด็กๆพี่ถังขยะสีเขียวบอกว่าพี่ชื่อขยะเปียกค่ะพี่ขยะสีเขียวมีชื่อว่าขยะเปียกค่ะเด็กๆเอ๊ะขยะเปียกนี่มันคืออะไรนะเด็กๆสงสัยไหมคะ สงสัยใช่ไหมคะไหนพี่ขยะเปียกสีเขียวคุณครูบุ๋มและเด็กๆขอดูหน่อยสิคะว่า กิน ขยะประเภทไหนเข้าไปนะถึงได้เป็นเหม็นมากเลยเด็กๆดูนะคะ นี่ครูบุ๋มต้องขออนุญาตนะคะเด็กๆครูบุ๋มจะต้อง ปิดมิดชิดแบบนี้เพราะว่าตอนนี้ข้าวเหนียวของครูบุ๋มมันขึ้นราแล้วไม่สามารถจะจับได้เพราะมันสกปรกมากเลยดังนั้นครูบุ๋มเลยมีถุงพลาสติกแต่จริงๆแล้วเวลาที่เราทิ้งถังขยะสีเขียวเราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ถุงอะไรแบบนี้นะคะทิ้งลงไปในถุงสีดำได้เลยค่ะเพราะจะมีถุงสีดำอยู่ในถังขยะสีเขียวอยู่แล้วเอ๊ะขยะพวกนี้เรียกว่าขยะเปียกค่ะมีอะไรคะเด็กๆข้าวเหนียวขึ้นลาแล้ว มีอะไรอีกมาดูซิมาดูซิ เอ๊ะ อุ้ยเปลือกส้ม เปลือกส้มเปลือกผลไม้ต่างๆ เห็นไหมคะมีอะไรอีกนะมีอะไรอีกนะ อุ้ยขนมที่ขึ้นลาแล้วอะเด็กๆเห็นไหมคะ ทั้งหมดเนี่ยสามารถเน่าได้นั่นเองขยะเปียกคือขยะที่สามารถเน่าย่อยสลายแล้วก็เหม็นได้นั่นเองส่วนใหญ่มาจากไหนคะเด็กๆมาจากครัวเรือนมาจากอาหารนั่นเองค่ะ รู้แล้วใช่ไหมว่าพี่สีเขียว กินอาหารกินขยะประเภทไหน เป็นเอาละค่ะเด็กๆแล้วขยะประเภทที่2เลข2หัวเป็ดค่ะขยะประเภทที่2นั้นก็คือ อุ้ยฉันมีสี พี่ถังขยะหน้ามุ้ยสีอะไรคะ สีฟ้าค่ะเรามาดูสิว่าเขาชื่อว่าอะไร พี่สีฟ้าเขาชื่อว่าอะไรนะ ปิง ผมชื่อ ขยะทั่วไปพี่สีฟ้าคือขยะทั่วไปเด็กคะ ขยะทั่วไปเอ๊ะขยะทั่วไปเป็นยังไงนะ ประเภทที่2ก็คือประเภทขยะทั่วไปเด็กเรามาดูกันค่ะว่าพี่สีฟ้าเนี่ย กินขยะอะไรเป็นอาหารนะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ อุ๊ยอะไรเอ่ย ถุงขนม เด็กๆค่ะทำไมถุงขนมถึงเป็นขยะทั่วไปรู้ไหม เพราะว่า เอ๊ะ คันจะเอาไปใช้ประโยชน์หรือว่าเอามาใช้ใหม่ก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแถมไม่พอยังฉีกขาดไปด้วยแล้วก็อย่างเช่นมีอะไรอีกหลอดดูดแบบนี้นักเรียน จะเอามาใช้ใหม่ก็สกปรกเกินไปแล้วก็ชิ้นเล็กด้วยจะเอาไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งเห็นไงคะถุงลูกอมถุงขนมที่เล็กๆแบบนี้นำกลับไปใช้ประโยชน์ใหม่ก็ยังไม่ได้ดังนั้นขยะพวกนี้ค่ะเป็นขยะทั่วไปที่จะรอการทำลายค่ะเราจะเอาไป เข้าเครื่อง ทำลายใหม่แล้วก็กลับมาสร้างใหม่นั่นเองค่ะเขาเลยเรียกขยะพวกนี้ว่าขยะทั่วไปมีอะไรอีกนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถุงขนม ลูกอมแก้วกระดาษ แล้วก็หลอดดูดค่ะ เราจะทิ้งขยะพวกนี้ ในขยะทั่วไปเราจะเรียกขยะพวกนี้ว่าขยะทั่วไปนั่นเองค่ะ1 2 มี2ประเภทแล้วใช่ไหมคะ แล้วขยะประเภทที่3ที่ครูบุ๋มจะพาเด็กๆไปสำรวจและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนั่นก็คือขยะ ที่มีชื่อว่าขยะโอ้ยอะไรนะเนี่ยโอ้โห พี่ถังขยะสีเหลืองหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสต้องมีอะไรดีแน่ๆเลยค่ะเด็กๆมีอะไรดีนะ โอ้โห เขามีชื่อว่าอะไรมาดูก่อนเนาะถังขยะประเภทที่3นั่นก็คือขยะ รีไซเคิลนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะขยะรีไซเคิลคืออะไรเด็กๆรู้จักไหมเอ่ยเคยได้ยินไหมนะ อาจจะเคยได้ยินมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรใช่ไหมคะนั่นก็คือขยะที่เราสามารถใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้นั่นเองค่ะมีน่าล่ะพี่ถังขยะสีเหลืองๆถึงยิ้มแป้นแบบนี้เด็กๆเรามาดูสิคะว่าพี่เขากินขยะประเภท รีไซเคิลนี่มีอะไรบ้างมาดูสิคะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เอาละค่ะมาสำรวจกันอะไรเอ่ยแก้วกาแฟของคุณแม่แก้วกาแฟของครูบุ๋มเด็กๆคะใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะเราสามารถนำมาล้างแล้วก็นำกลับมาเป็นแก้วน้ำได้หรือว่าประดิษฐ์สิ่งต่างๆได้นั่นเองค่ะ อันนี้อะไรนะ ขวดพลาสติกขวดน้ำเด็กๆคะเมื่อเราดื่มน้ำเสร็จแล้ว ก็กลายเป็นขยะใช่ไหมคะพอกลายเป็นขยะแล้วเนี่ยเด็กๆค่ะเอาไปทิ้งก็เสียดายบางอย่างขยะที่สามารถรีไซเคิลได้นั้น สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้ค่ะอย่างเช่นเราอาจจะนำมาบรรจุน้ำใหม่ได้แต่ใช้บ่อยๆก็ไม่ดีนะคะหรือไม่เราก็อาจจะนำมาทำอย่างอื่นได้นั่นเองค่ะ มาทำอย่างอื่นทำอะไรทำเป็น เอาไว้ให้เด็กๆไปเรียนรู้กับคุณครูท่านอื่นๆดีกว่าว่านำมาทำประโยชน์อะไรได้บ้างแต่ของครูบุ๋มให้เด็กๆรู้ว่ามีประเภทอะไรบ้างแล้วในประเภทนั้นชื่อว่าอะไรมีอะไรบ้างนั่นเองค่ะเอามาดูกันอีกสิคะมีอะไรอีก โอ้โห ขวดโค้กแคน นำมารีไซเคิลใหม่ยังไงนะ สามารถนำกลับไปใช้ประโยชน์ใหม่ได้ค่ะเด็กๆบางครั้งนะคะตรงจุดนี้ก็สามารถทำ ประโยชน์ให้กับเราได้เอาไปช่วยเหลือคนพิการในการทำขาเทียมครูบุ๋มเคยเห็นนะคะเด็กๆแล้วก็สามารถนำไปประดิษฐ์อื่นๆได้นะคะเป็นของที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้หมดเลยโฟมนะคะ อ้าว ขออภัยค่ะเด็กๆค่ะโฟมเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยสามารถทิ้งในถังขยะทั่วไปได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขวดนะคะ ขวดพลาสติกขวดแก้วหรือว่าอลูมิเนียมต่างๆสามารถนำมารีไซเคิลได้นั่นเองค่ะเราเรียกขยะประเภทนี้ว่าขยะรีไซเคิลนั่นเองเอาละค่ะขออนุญาตวางนะคะ เด็กๆจะได้เห็นได้ชัดๆตึ้ง นี่เอง โอเคค่ะแล้วขยะประเภทต่อไปที่ครูบุ๋มจะพาเด็กๆไปรู้จัก นั่นก็คือเรามาสำรวจไปพร้อมๆกันนะคะอุ้ย ติ๊ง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 โอ้โห แดงมาเชียวดูหน้าสิเด็กๆน่ากลัวมากเลยค่ะเด็กๆคิดว่าถังขยะสีแดงเนี่ยทำไมพี่น่ากลัวแบบนี้ต้องมีอะไรที่น่ากลัวแน่ๆเลยค่ะ ถังขยะสีแดงนี้นะคะน่ากลัวมากๆเลยเด็กๆค่ะเรามาดูกันสิคะว่าเขามีชื่อว่าอะไร เป็นถังขยะประเภทที่ 4 นั่นเองขยะ อันตราย เด็กๆค่ะดูหัวกะโหลกไขว้เลย แปลว่าอันตรายถึงชีวิตมากๆเลยเด็กๆต้องระวังขยะประเภทนี้ด้วยนะคะเรามาดูสิคะว่าขยะอันตรายมีอะไรบ้างที่เด็กๆควรจะต้องระวังค่ะ เคยเห็นไหมคะอุปกรณ์ทำความสะอาดของคุณแม่ของเราน้ำยาล้างห้องน้ำค่ะเด็กๆเมื่อเราใช้คุณแม่ใช้หมดแล้วเด็กๆคะเหลือแต่ขวดเปล่าแต่สารเคมีข้างในก็ยังตกค้างอยู่นะคะเด็กๆดังนั้นเราจะถือว่ามันเป็นขยะอันตรายมากๆเลยเด็กๆอย่าจับและอย่าเข้าใกล้นะคะอย่านำมาเล่นโดยเด็ดขาดเลยนะคะ มีอะไรอีกนะ โอ้โห มีสเปรย์ มีสีสเปรย์อันนี้ก็เป็นสารเคมีเหมือนกันค่ะซึ่งเป็นอันตรายมากๆเด็กๆก็ไม่ควรใกล้เหมือนกันค่ะดังนั้นถ้าเราใช้หมดแล้วคุณแม่ใช้หมดแล้วคุณแม่ก็จะทิ้งในถังขยะพี่สีแดงนั่นเอง มีอะไรอีกนะ ถ่านไฟฉายครูบุ๋มต้องขออนุญาตนะคะเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าครูบุ๋มใช้ถุงพลาสติกในการหุ้มไว้เพื่ออะไรคะเด็กๆ เพราะมันเป็นขยะอันตรายค่ะครูบุ๋มก็ต้องระวังด้วยนั่นเองเวลาเราจับเนี่ยเราจะถูกสารเคมีดังนั้นก็ต้องระวังค่ะบุ๋มจะใช้สอนเด็กๆครูบุ๋มก็เลยต้องแพ็คให้เรียบร้อยก่อนที่จะมาสอนนั่นเองเด็กๆค่ะอันนี้ก็อันตรายมากเลยค่ะเพราะมันมีสารเคมีที่เป็นพิษต่อเราดังนั้นเวลาเราจับหรือว่าเราจะเอาทิ้งเนี่ยเราต้องทิ้งในถังขยะสีแดงนั่นเองพี่ถังขยะสีแดงนี้เป็นขยะประเภทที่เป็นยังไงคะเด็กๆอันตรายมากนอกเหนือจากสารเคมีพวกนี้ก็ยังมีเศษแก้วต่างๆเศษหลอดไฟนี่เด็กๆคะเพราะว่ามันมีสารเคมีแล้วก็เป็นอันตรายเราถึงเรียกถังขยะประเภทนี้ว่าขยะอันตรายนั่นเองค่ะ เอาละคนเก่งขามาดูกันซิอีกรอบหนึ่งมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะมีขยะกี่ประเภทนะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ติ้งสี่ประเภทนั่นเองค่ะเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆเด็กๆคะเรามาสำรวจพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะมาทบทวนกันสิคะว่ามีทั้งหมดกี่ประเภทนะ ขยะมีทั้งหมด4ประเภทนั่นเอง4ประเภทนี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะมีขยะอะไรคะที่มาจากครัวเรือนมาจากของเน่าเหม็นเสียอาหารต่างๆเรียกว่าขยะเปียกนั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นใช่ไหมคะ และขยะที่สองเลยเมื่อกี้อะไรคะพี่สีฟ้าพี่สีฟ้าบอกว่าพี่ชื่อว่าขยะทั่วไป นั่นก็คือถุงขนมต่างๆหลอดเปลือกลูกอมที่เป็นชิ้นเล็กๆนะคะไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่รอการทำลายนั่นเองค่ะ และถังขยะพี่สี เหลืองยิ้มแป้นเลยเป็นขยะที่โอ้โหมีความสุขมากพร้อมที่จะนำไปใช้ประโยชน์ใหม่นั่นเองค่ะเมื่อเป็นขยะแล้วนำกลับมาใช้ใหม่เรียกว่าขยะ ประเภทที่สามมันเรียกว่าขยะรีไซเคิลนั่นเองค่ะ แล้วก็ขยะอันสุดท้ายท้ายสุดเลยไม่ดีเลยมีหัวกะโหลกไว้ด้วย ขยะประเภทนี้เรียกว่า ขยะอันตรายนั่นเองค่ะ เด็กๆคะเราควรรู้จักประเภทของขยะก่อนเพื่อที่เราจะได้เป็นยังไงคะ ไปแยกให้ถูกต้องนั่นเอง เดี๋ยวคลิปต่อไปเด็กๆจะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการแยกขยะกับคุณครูอีกท่านหนึ่ง เด็กๆอย่าลืมนำความรู้เรื่องประเภทของขยะ แล้วไปแยกขยะให้ถูกต้องนะคะ
เด็กๆคะ เด็กๆได้ไปเรียนรู้กับคุณครูบุ๋มกันแล้วใช่ไหมคะ เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ แต่คุณครูต้อยยังมีความสนุกมาให้เด็กๆอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมการศึกษาของคุณครูต้อยกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ เด็กทุกคนคะพร้อมกันหรือยังคะ ข้อที่1มาค่ะ ขยะชิ้นใดย่อยสลายได้ค่ะ A B หรือ C คะ เก่งมากค่ะ ข้อ B นั่นเองค่ะก้างปลาเรามาดูคะแนนกันสิคะ ว่าได้เท่าไหร่ โอ้100โบนัสอีก124เลยนะคะ เก่งมากค่ะอ้าวข้อ2นะคะ เตรียมพร้อมค่ะ ไปค่ะ ขยะชิ้นใดรีไซเคิลได้ ข้อ A ข้อ B หรือข้อ C คะ เก่งมากค่ะ ข้อ B นั่นเองค่ะ ขวดพลาสติกนะคะ มาดูคะแนนกันเลยค่ะ เท่าไหร่เอ่ย โอ้224นะคะโอ้โบนัสอีกได้248เลยค่ะ ข้อ3นะคะ เตรียมพร้อมค่ะ ไปค่ะ ขยะชิ้นใดเป็นขยะทั่วไปคะ A B C ค่ะ เก่งมากค่ะ ถุงขนมนั่นเองค่ะ เด็กๆรีไซเคิลไม่ได้นะคะ ย่อยสลายไม่ได้นะคะ มาดูคะแนนค่ะ348โอ้โบนัสอีก373ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ มาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่4นะคะ เตรียมพร้อมค่ะ ขยะชิ้นใดเป็นขยะอันตรายคะ A B C ค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อ A นั่นเองค่ะ หลอดไฟนะคะ เป็นขยะอันตราย มาดูคะแนนกันเลยค่ะ โอ้โห479 คะแนนโบนัสอีก502 คะแนนค่ะ โอ้โห เยอะจังเลยมาเลยค่ะ ข้อที่5นะคะ ขยะชนิดใดย่อยสลายได้ค่ะ A B หรือ C คะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก A นั่นเองค่ะ ขยะ ใบไม้แห้งนะคะ สามารถย่อยสลายได้ค่ะ มาดูคะแนนกันนะคะ โอ้โห602 คะแนนโบนัสอีก625 คะแนนเก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองค่ะ
ค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของกิจกรรมแล้วนะคะเด็กๆคะสนุกเลยใช่ไหมคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของขยะทั้ง4ประเภทใช่ไหมคะครูต้อย
ใช่ค่ะเกมการศึกษาก็เล่นไปแล้ว การออกกำลังกายเคลื่อนไหวเราก็ทำไปแล้วใช่ไหมคะครูบุ๋ม
ใช่ค่ะครบทุกกิจกรรมเลยนะคะแต่เด็กๆอย่าลืมนะคะนำความรู้ที่ได้ขยะทั้ง4ประเภทนี้พรุ่งนี้นะคะเด็กๆจะได้ไปแยกขยะกับคุณครูอีกท่านหนึ่ง
น่าสนใจจังเลยค่ะ
ดังนั้นอย่าลืมนำความรู้นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สำหรับใบกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูนะคะจะให้เด็กๆ ระบายสีถังขยะแต่ละประเภทให้ถูกต้องค่ะ โดยเด็กๆ ลองสังเกตแถบสีด้านบนนะคะ มีสีเขียว สีน้ำเงินหรือสีฟ้านะคะ สีเหลืองและก็สีแดงค่ะ ส่วนขยะด้านล่างนะคะ ใบแรกได้แก่ขยะเปียกค่ะ ใบที่ 2 ขยะทั่วไป ใบที่ 3 ขยะรีไซเคิล และใบสุดท้ายนะคะ ใบที่ 4 ขยะอันตรายค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เลือกสีจากด้านบนมาระบายให้ถูกต้อง เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายส่งในไลน์กลุ่มนะคะ คุณครูรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ